โอ้ดิบดิบ ไปไหน ช่วยกันแล้ว ว้า ครับสวัสดีครับสวัสดีกันเจอกันอีกคลิปครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ ไปดูกันหน่อยดิ นี่ ไปโมกอะไรมามั่งเนี่ย
ฮะ
ไปโมกอะไรมามั่งเนี่ย
ไปหมดเลย
เฮ้ย
ทำช่างออสมาก็ห้าหกปีแล้วพี่
อ๋อ
ทำช่างออสมาหลายปีแล้วนะห้าหกปีแล้ว
งานเยอะเลยเนี่ย นี่ก็รับจ้างให้หรือไง
รถผมเองนี่แน่
เหรอ
จ้างลูกน้องขับนะ ไปวันห้าร้อย
อืม ไง
บางวันก็วันไหนงานออกเยอะๆก็ให้ผมไอ้ตอนโรงงาน
อืมถือหางอะวันละห้าร้อย
สาร แขนก็ไม่ดีเลยพี่
โหลมเนี่ย
โอ้พี่
มันโหลมมันดูมันดึง
ตะแคตะแคปั่นปั่นดึงดึง ดึง ไอ้เงี้ย ไอ้ลูกเขายากบ้าง
ฮะ
ไอ้ลูกยำเสร็จ
ย่ำแล้ว
ไอ้เขาดึงขวางนี่ด้วย
วิ่งยาวก็โดดเลยดิ
ครับโดด
โอ้ จะทำมา ก็ทำมานานแล้วครับทำมาจากช่างออสบอกทำมาตั้งห้าหกปีแล้วว่างั้น โครงสยามครับ ล้อ ล้อตัวนี้น่าจะวง ล้อสามสิบไง
สามสองเนี่ย
สามสอง
สามสองสามสองไอ้ ใบสามครึ่งอ่ะสี่ใบครับ
เล ใบ ใบสามครึ่ง
สี่ใบ
อืม ได้งัดใบไหม
ไม่ได้งัดเลยล้อยังออสเขาเนี่ยยังออสเขาสั่งให้
อ๋อ
แรก
ตั้งแต่ชุดแรกเลย
แรกเลย
ก็จะเป็นสเปค สามสองใบสามครึ่ง แล้วก็ เอ่อตั้งสิบสามจุดห้าสิบสี่ใบครับตัวนี้ ชุดแรกเลยที่ช่างออสเคยสั่งทำนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีกันฟางครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับรถไม่มีกันฟาง โครงสยาม เครื่องบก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 ดีลูกร้อยไง ร้อยห้าป่ะ
ร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่ ไม่มีแคม
ไม่มีแคมเดิมนะ
แคมเดิมแต่ปั๊มกับหัวฉีด
หัวหัวมันระเบิดเลย
แล้วคันนู้นล่ะ
อันนู้นอันนู้นอัพร้อยสี่
อี ที อี ที อัพร้อยสี่
ที ทีอัพร้อยสี่
ก็มีระบบน้ำมัน
ระบบน้ำมันแค่นั้น
โอ้แต่ดึงรถดีจังเลยนะ
ถึงดินดินมันดึงเนี้ย
<laughs> มามาเดินขนาดเดินมาจากนู่นโอ้ยทีแรกก็ไปดีเอาดึงอีกแล้ว อีกคันเป็น อี ที นะครับ อัพร้อยอัพร้อยสี่ เจ้าของเดียวสองคันเลยถือหางจ้างถือหางนะครับ ดีนะอาชีพนี้ วันวันหนึ่งนี่ ได้หลายตังค์ครับ ถ้ารถไม่พังนะ หักค่าน้ำมันแล้วก็เหลือ สบายสบาย ไร่หนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า สองร้อยสามสิบ แต่เจ้านี้ไม่รู้ว่าเขา ไร่เท่าไหร่ จ้างย่ำไร่เท่าไหร่เนี่ย
ผมอะ
อืม
ตอนนี้ตอนนี้ย่างไว้อยู่สองสามครับเนี่ย
สองสาม
สองร้อยสามสิบ
มันก็ราคาเดิม
ราคาเดิม
หรือเมื่อก่อนสองร้อย
เมื่อก่อนย่างสองร้อย
เนี่ย
ขึ้นมาเนี่ย
ชักล่องด้วย
ตลอดเลย
โอ้โห
อ๋ออยู่ได้นี่ของก็ขึ้นมาแรกย่ำสองร้อย
อืม เออ
ยี่ห้ายี่หกนะ ตอนนี้ของ
ไปกันต่อ ทำงานแบบนี้ส่งรถกระบะสบายเลยเดือน จ่ายค่าแรง วันละห้าร้อย เหลือๆเลย วันหนึ่งสี่สิบห้าสิบไร่ ร้อยสี่สิบนะครับ แม่วิ่งดีล็อกนี้ งานเยอะคนคนรู้จักเยอะ ผลงานดีก็ จ้าง คนก็จ้างดีครับจ้างเยอะครับ ควันจุบเลย เครื่องใช้งานหนักนะฮะ เครื่องทำงานหนักเครื่องรับจ้างเนี่ย ต้องทำเวลา แป๊บเดียวเสร็จอย่างนี้ ก็ล้อที่ใช้ เป็นวงสามสอง ใบสามครึ่งตั้งสิบสามจุดห้านะครับ นี้ขึ้นกงสยามครับ ดูวินโมเล่น่าจะเป็น ของเก้าห้าครับ ใบดีเหมือนกัน วิ่งนวดแป๊บเดียวครับจะเสร็จแล้วครับ แล้วก็จะขึ้นไปล็อกนู้นนะ รถใช้งานหนักทำมานานปี ชักเริ่มโรยลาเหมือนกันครับ <laughs> อยากขึ้นร้อยห้าห้าแล้วครับ หาเรื่องอ้อนเมียก่อน ไป เนิร์ดครับเนิร์ด น้ำไม่พอ ดินเหนียวด้วย ไปแล้วขึ้นไปกินข้าวแล้ว ดันอย่างเดียวครับ <laughs> เดินตามไม่ทันนะอย่างเงี้ย ผมคงไม่เดิน ผมคงไม่เดินไปแล้วนะก็ลากันตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวไปธุระต่อครับโอเคครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็มาเที่ยวหากัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ